สวัสดีครับ พี่น้อง สายเดินครับวันนี้ ทุ่งกว้างแล้วเนาะครับเนาะ เดินอย่างเดียวครับ เกี่ยวข้าวออกก็สบายหน่อย มีที่เลี้ยงวัวเยอะๆ แต่ก็เดินทั้งวัน บรรยากาศครับ ท้องทุ่งครับ เกี่ยวไปหมดแล้วครับ เกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว บรรยากาศครับท้องทุ่ง เกี่ยวข้าวแล้ว หลังเกี่ยวข้าวแล้ว โน่นวัวอยู่ฝูงครับ บรรยากาศท้องทุ่งประมาณนี้ อากาศดีครับวันนี้ เย็นสบาย บ้านนอกคอกนานะครับเนาะ งานดี เงินไม่เดือน นี่แหละครับ เลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัว สายเดินครับ สายเดิน คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับนะ พ้อกันไว้คลิปใหม่ สวัสดีครับ